มดดำส่งน้องชายทำงานค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาติดตามสำหรับคุณมดดำคชาภาค่ะ กับล่าสุดเมื่อวันที่สองธันวาคมมดดำและมดเล็กได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่มดเล็กเนี่ยเดินทางเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสสภาคกลางค่ะพรรคเพื่อไทย ซึ่งมดดำเผยว่าก็ทำงานอยู่ใกล้ๆจึงเดินมาส่งน้องชายที่พรรคเพื่อนไทย เนื่องจากว่าสนิทกับนายภวเพชรชุนละเอียด ประธานคณะกรรมการประสานงานด้านการเมืองพื้นที่กทมของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว และโดยเส้นทางการเมืองสำหรับตนก็คงจะเป็นศูนย์ เนื่องจากตอนนี้มีความสุขกับงานที่ทำในปัจจุบัน เมื่อถามว่ามีโอกาสที่นายสุชาติตันเจริญจะย้ายมาร่วมงานกันกับเพื่อไทยไหม มดดำเองก็กล่าวว่าถ้าจะมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะพามาส่งเอง ตอนนี้ให้น้องมาก่อน ทางด้านมดดำยังกล่าวอีกว่าคือมดเล็กเองก็ต้องรอคุณพ่ออีกทีก็คงมาพร้อมกับมดดำ คุณพ่อมีอะไรบางอย่างด้วย แต่ผมเนี่ยเป็นสจมาสามสมัยแล้ว ลงพื้นที่มาก็ได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง ตัวเองมดดำเองยังกล่าวว่าในครั้งนี้นั้นมดดำก็เดินทางมาส่งน้องชายค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ